สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายจิเจ้าจะมาลง ลาวพัฒนา ของอคนใจดีกับอเพื่อนเด้อจ้ะสูตรเด่นวิ่งรูด อาจารย์เห็นยายจิก็บอกว่า อาจารย์ ตอนนี้ยายจิก็ไม่ว่างหรอกพรุ่งนี้นะยายจิก็ถ้าได้ก็จะลงได้แค่วันนี้ อาจจะดึกหน่อยยายจิจะได้นอนดึกแล้วมื้อนี้พี่น้อง ถ้ามาถ้ามาจากบริษัทมาจากถ้ามาเว้นแน่ที่หน่อย เด็กแบบว่าคนไข้เด็กน้อยบ่หลายเนาะพี่น้อง แต่ไปเด็กบ่มีเด็กหลายก็คือจะได้มาเร็วเนาะพี่น้องเพราะเด็กมันจะงอแงจังนะพี่น้องอาจจะได้มาเร็วแต่จิกะอาจจะลงอาจารย์ที่ยังไม่ได้ลงแบบนี้นะพี่น้องเดี๋ยวถ้ามันมื้อนี้ถ้ามันจะดึกก่อนเนาะจ้ะเนาะยายจิก็จะลงอาจารย์คนใจดีก่อนเนาะจ้ะแคปหน้าจอเด้อจ้ะยายจิกะล่าสุดยายจิกะเพราะว่ายายจิกะบ่ได้ลงสองอาทิตย์เนาะจ้ะบ่ได้ไม่ได้ลงสองอาทิตย์เพิ่งจะลงอาทิตย์นี้โอ้ยยายจิยากหลายพี่น้องเอ้ยจังได เอฟ ซี ก็กลับมาเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องยายจิก็จะเริ่มลงไปนำอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะอาจารย์เพิ่นก็ส่งมาให้ยายจิแล้วจ้ะจ้าเต็มแก้มหน้าจอเด้อจ้ายายจิขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิในเด้อจ้าเด้อลาวพัฒนา จะเห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ยยายจิน่ะ มันเป็นจังไดเลยพี่น้องโอ้ยเนาะพี่น้องจังไดเนาะลาวว่าตัวใหญ่อยู่เลยพี่น้องเป็นจังไดเนาะพี่น้องเห็นอยู่บ่เนาะพี่น้องข่อยฮะโอ้ยมื้ออื่นเขาบริษัทนี่ได้ซื้อมาอยู่พี่น้องเอ้ยลาวพัฒนาวันที่จะแม่นทรมานแฮงเนาะพี่น้อง วันที่หนึ่งกคหกเจ็ดได้จิเขียนตัวใหญ่ๆอยู่ได้พี่น้องหกเจ็ดอคนใจดีจักให้งวดที่เท่าใดล่ะพี่น้องยายจิก็ดิพี่น้องจำได้บ่บ่บุนี่พี่น้อง เพราะว่าจักจิจิเก็บไว้สิได้เนี่ยพี่น้องมันหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ยคนใจดีเนาะจ้ะอ๋ออาจารย์คนใจดี เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ อืมดีกว่านี้เนาะ โอ้โอ้ อคนใจดี เด่นเด้อจ้ะ เด่น สามห้า แปด บนล่างเด้อจ้ะ บนล่าง อเพื่อน มันหลายแห้งพี่น้องจักไว้สิได้แน่ดอกอันที่ทำไปก่อนน่ะยายจี้แฮงหยุดไปตั้งสองอาทิตย์ยายจี้น่ะยากซ่ายแห้งหลายพี่น้อง ก็เลยบ่จือฮอดจักว่าอยู่สิได้แน่พี่น้องมีสองกองพุ่นน่ะ ต้องหาใหม่ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เขียนก่อนเด้อจ้ะ อเพื่อน อเพื่อน อันยายจี้กะ มันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง อเพื่อน อเพื่อน สูตรหนึ่ง อเพื่อนได้ศูนย์หนึ่ง สองสาม ทนเอาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวยายจิก จะเข้าไปในตัวเมืองมื้ออื่นอยู่จ้ะ สูตรสองได้สี่ห้าเจ็ด บนล่าง เด่นชนกัน แล้วมา เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นชนกันตัวใดเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจิจะให้เบิ่งเด้อจ้ะ มีเนาะ มี สามกับห้าเด้อจ้ะชนเด่นชนกันแล้วมา ตัวเด่นเด้อจ้ะสามกับห้า สามกับห้า เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสามกับห้า นอกนั้นไม่มีชนเด้อจ้ะ ก็เอาเป็นเด่นไปเลยเนาะ เด่นไปเลยไม่มี เพราะว่าสูตรหนึ่งสูตรสองออกเพื่อนก็ไม่มีตัวชนกันแล้วมีแต่ ก็มีสามกับห้าเด้อจ้ะ จ้า ลาวพัฒนา เด้อจ้ะเด้อ วันที่หนึ่ง ออกคนใจดี เด่นเด้อจ้ะเพิ่นเด่นเพิ่นได้ สามห้าแปดเด้อจ้ะบนล่างบ่ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ อเพื่อนสูตรหนึ่ง เอาก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง กดเบิ่งก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวได้คลิปไป เมื่อสื่อไม้ก่อนปากกากะ บ่ค่อยชัดเนาะพี่น้องเนาะ ขณะที่จี้คนเขียนนะจี้มา เบิ่งอยู่ในที่โทรศัพท์ใน คลิปยายจี้ก็ยังว่าโอ้ย เป็นหยังน้อเป็นจี้ว่า คือบ่แจ่มแต่เนาะ จ้าขอบคุณอคนใจดีกับอเพื่อนนะคะ ที่ส่งแนวทางมาให้ยายจิเด้อจ้ะ อืมอาจารย์ก็ ขอ ให้มีแต่สุขภาพที่ดีเด้อจ้ะเด้อแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้ออาจารย์ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่ ที่นั่นรักนั่นรักของยายจินะจ๊ะ ขอให้ โศกๆมันๆเด้อจ้าลาวพัฒนาวันที่หนึ่งกคเด้อจ้ะ ไทยไทยเพิ่นจะออกก่อนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มาเป็นลาวเด้อจ้ะแต่ไทยยายจิก็ลงให้แล้วเด้อจ้า จ้า ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ